สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจ้แดงกับมาที่บ้านจุมศรีเนาะค่ะ มามาพอคนที่อันเพิ่นอันอยู่บ้านญาติอยู่บ้านนาเลิง ไปตามโทรไปมื้อนั้นเพิ่นบ่ทันได้ได้เนาะเพิ่นกำลังไปเอาเบอร์อันโทรศัพท์มาให้อยู่ เพิ่นสิโทรไปถามเพิ่นได้มาแล้วล่ะเพิ่นได้ยินข่าวมาว่าตัวใดก็นกน้อยบางหัน
เพิ่นจำบ่ได้ เพิ่นเป็น
บ่สองตัวแหมหนึ่งหยังก็
เจ็ดกับเก้า อันใด
บ่แม่นหนึ่งห้า
บ้านนาเลิงน่ะเหรอ
เออข้างล่างหนึ่งห้าค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
หนึ่งห้าข้างบนจักตัวใดเบิ่งเบิ่งถ้าเบิ่งกัน อันเมื่อกี้ก็เอามาละค่ะ วัดปู่ชีปะขาวปู่เพิ่นก็ให้เอแปดหนึ่งหกข้างล่างแปดสามกับสามหก <coughs> แปดสามกับสามหกค่ะท่านผู้ชม คนก็เริ่มลังทยอยกลับซุ่มมาสายก็เริ่มเข้ามาค่ะท่านผู้ชม อยู่นอกวัดเพิ่นวัดปู่ชีปะขาวเนาะปู่ชีปะขาวเพิ่นเป็นกายทิพย์เพิ่นมาให้ตัวดีโชคลาภนะคะรถซอยที่สองเนี่ยบ่เป็นซอยหน้าวัดค่ะท่านผู้ชม นี่ทางเขาวัดเฮาก็เข้าไปถ่ายในวัดบ่ได้พากันมานั่งอยู่นี่ล่ะนั่งรอเพิ่นสิไปเอาเบอร์โทรศัพท์ ตามหวยบ้านนาเลิงให้ เจ้แดงไปมื้อนั้นเพิ่นบ่อยู่เรือนเพิ่นถามเขาเจ้าก็ว่าเพิ่นบ่ทันได้ได้อ่าพอโทรไปมื้อก่อนนี่ก็ว่าเพิ่นกำลังทำพิธีเฮ็ดศาลไหว้มื้อนี้ว่าซั่นเด้ก็ยังเลยยังบ่ทันได้บัดนี้มาพ้อไทบ้านนาเลิงบ้านเก่าเพิ่นอยู่พู้นเพิ่นเลยว่าบอกมาแล้วสิบห้าว่าแม่นสิบห้าล่ะสามตัวน่ะบ่แน่ใจเพิ่นก็เลยย่างไปเอาเบอร์โทรให้เพิ่นสิโทรถามให้ค่ะ ว่าเพิ่นได้ตัวใดหึผู้ใดเนาะฮู้มาจากไส
เอาแฟนคลับเนาะ
อืมฮะมาจากไสคะนี่
จากบ้านโพนงามหนองหานนี่ล่ะจ้า
โอ้หนองหาน
จ้า
ผ่านมาแล้วหั่นเนาะ
ละมาเบิ่งหั้นนะ
อืมเอาเข้าไปส้มบารมีไปไหว้เพิ่น
ได้ไปตัวนี้ บ๊ายบายก่อน
จ้าได้แล้วล่ะก็สิฮู้กันซุคนล่ะเนาะจ้าหกแปดหนึ่งหก
จ้าเพิ่นได้แล้วบ่จ้า
จ้าได้แล้วแปดหนึ่งหกกับแปดสามกับสามหกบัดนั้นเรื่องงวดก่อนเพิ่นก็ให้อั่นสองเก้าข้างล่างนะเลขเพิ่นก็ถูกคุณทุกงวดคือกันค่ะท่านผู้ชมจักสิวางได้หม่องนั้นก็ถูกหม่องนี้ก็ถูกถูกทุกงวดคือกันอืมผู้หนึ่งอาจสิถูกถูกบน ผู้หนึ่งอาจสิถูกล่างเนาะค่ะ <laughs> ใส่มันหลายมันก็ขาดละซื้อใหม่ แม่นคันบ่ขาดก็บ่ได้ขายจักเที่ย โอ้ยเนี่ยเพิ่นย่างมาแล้วค่ะท่านผู้ชมจะเบิ่งนำกัน ผู้ใดสิจองปู่ชีปะขาวก็จองนะคะ ปู่ชีปะขาวรับจองเจ๊แดงจองไว้สามร้อย เหรียญ
หัดบ่จองเด้อครับเด้อหัดทักมาประหัดบ่จองบ่รับจอง
แต่ โอ้ยเจ้าของบ่ประกาศเพิ่นก็บ่รับดอกเพิ่นก็บ่จองดอก
บ่รับ ก็บ่มีบ่มีจองใช่แม่จองมาว่าหันของข่อย
บ่
เขาบ่รับเด้อข่อย
มีคนจองอยู่เด้อ
จองหลายอยู่เด้อเขาบ่รับ
อ๋อ โอ้บ่แม่น ถ้าจะ ประหัดไม่รับจองเออบ่ต้องทักเพิ่นไป เจ๊แดงรับจองอยู่ได้ตอนนี้เหลืออยู่ร้อยเหรียญเอ้ย ไปแล้วหนึ่งร้อยเหรียญยังอีกสองร้อยเหรียญ อยู่ทางวัดเพิ่นปล่อยสามร้อยเก้าสิบเก้า เจ๊แดงก็เอา ค่าจัดส่งค่าพนักงานเฮานี่ล่ะแพ็คห่อค่าส่งค่ากล่องค่าโฟม จัดส่งอยู่หกร้อยห้าสิบเนาะค่ะ สนใจก็ทักได้ถ้ามาอยู่วัดสามร้อยเก้าสิบเก้าเท่ากับสี่ร้อยค่ะท่านผู้ชม มาบูชาวัดสี่ร้อยนะคะ ของเจ๊แดงหกร้อย หกร้อยห้าสิบ
หกเจ็ดเก้าสิบห้าล่าง อืม
มันนั่นเรื่อง
เดี๋ยวนี้อยู่กับอีแม่จะถ่ายรูป
จ้ะ
มันนั่นเรื่องเด้อ
<laughs> เรียกวันนั้นเรื่องเดี๋ยวนี้อยู่กับแม่แดงเจ๊แดงไหม
ก็โทรหากันเพิ่นตัวมันนั่นเรื่อง
อืม เอากระแดงลงคลิปนั่นล่ะเดี๋ยวนี้อยู่กับเราเลยบอกเราเรียกเรียงเรียกบันนาเรื่อง อืม เอาว่าพายามาวัดจุมศรี อืมเดี๋ยวนี้ยาอยู่ทางในพุ่น
หกเจ็ดเก้าติ
จ้ะหกเจ็ดเก้าเก้าสิบห้าเนาะ
หกเจ็ดเก้า
อืม
หกเจ็ดเก้า
อันบ่รู้เอ้าบ่เข้าไปทางในน้ำเพิ่นมาคนลัง
ได้แล้วได้แล้วค่ะ
ได้แล้วพะนะแม่แดงแล้วว่า
แปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งหกกับแปดสาม
หนึ่งหกจ้ะ
กับหกสาม
แปดหนึ่งหก อืม
เข้ากันบ่กับทั้งนั้น ทั้งนั้นได้หนึ่งหาติ
จ้า
ใกล้ๆกันละเอาซื้อแต่หนึ่งหาฮอดหนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดได้
อืม
มักอยู่ที่หาหนึ่งหาหนึ่งเลขสิมีหนึ่งบนเพิ่นว่าน่ะเนาะ
หายังสั้นกันเนาะ
แต่ข้างล่างนี่มีหาแท้ อ่าชม
ยังค่อยคุยกันไหมเดี๋ยวกลับบ้านก่อน
เอาหวยบ้านนาเลิงมาแล้วค่ะท่านผู้ชม หกเจ็ดเก้าเนาะแม่หกเจ็ดเก้าข้างล่างสิบห้า
จ้า พี่ชายแค่เดือนมาเขียนให้เลยเด้
อืม
มันเพิ่นบ้านอยู่ใกล้กันเพิ่นรู้จักกัน
อ๋อ
กับน้องชายคนนี้
โทรไปถามเมื่อก่อนว่าบ่ทันได้ได้เพิ่นกำลังตั้งศาลไหว้บูชากันว่าซั่นขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเข้าไปวัดมาแล้วบ่
ไปเข้าไปมาเจ้าค่ะแต่ว่ายากับอันยายอยู่ข้างบ้านอยู่ใน
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากๆ หลายกับผู้ออกผู้เข้าเดี๋ยวนี้นะผู้ออกไปก็หลาย บ่นี่ล่ะแยกข้างหน้านี่เสานั่น มองเห็นอยู่เสาน่ะ เอา บายปู่บายย่าโศกเอาลาบน้ำกัน หวยบ้านนาเลิงสิบห้า ปูอันศรีสะเกษ ให้หนึ่งเจ็ด กับสามแปดแปดค่ะท่านผู้ชม เบิ่งคนน้ำกันค่ะท่านผู้ชม มาจากไสค่ะ
จ้า
จากเจ๊แดงค่ะ
ใกล้ๆเนี่ยจ้าน้องหานจ้า
ว่า โอ้คนหนองหานมาหลายเนาะ
จ้า
มีแต่หนองหานมาหลาย
เดี๋ยวเพิ่งทักถามมันเป็นตะคือได้ไหม
ค่ะคือก็บ่ถามนี่บ่ได้ยินเสียงเว้าก็บ่ทักกันติ
โหลดต้องวันเนี่ยสามสิบวันเนี่ยเออโฟซ่า
ท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปนำกันงวดนี้ ทางเขาวัดเพิ่น คนมาขายอยู่ฝั่งนี้ก็มี อยู่นะ
โลสปีด สิบเมกโลสปีด
โน่นล่ะ ตรงนี้มันมีคลื่นบ่
สิบว่าเนี่ยที่นี่ไม่ขึ้นแม่ที่นี่เตรียมเทียบที่นี่นะ
บ่ อยู่ย่างไปพุ่นบ่มีบ่
บอเขายังไปเมื่อแล้ว
บ่
เออเคยเห็นการขึ้นมาบ่
เอาท่านผู้ชม ประหัดก็รีบลงคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ตรงนี้ว่ามีคลื่นเสาไฟนี่ว้า
มันมานำสาย
มันมา มานำเสาไฟบ่คลื่น
คืออยู่
หาคลื่นคลื่นบ่มี
มีสัญญาณ
โอ้ยเนาะพุ่นน่ะรถข้างนั้นก็เต็มนะ
คือว่าคลิปคนเบิ่งสายไหม
ฮะ
เนาะ ปูชีพเขา
ใส่ ลงแล้วบ่
ลงสิบนาทีได้สองร้อยนาที
อ๋อเอาเอาเบิ่งเบิ่ง ช่วยกันท่านผู้ชม
ลงจากคลิปแล้วจำ
เบิ่งนำกัน
คลิปเดียว
บ่
อืม
ลงไปแล้วคลิปหนึ่งคลิปที่
เออ
อยากให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
สองกำลังโหลด
คลิปสองก็โหลดหนึ่งอัพช็อต
เร็วๆฟ้าวไปซื้อ
ป๊า ด
ฟ้าวไปซื้อมันสิบ่ทันเขา ประหัดลงไปแล้ว
แต่ว่า ปูเขียนไปเห็นนี่
ฮะ
ติดป้ายไปเลย
ติดไปบ้างเลย
แต่นี้ได้แปดหนึ่งหกกับแปดสามเลย
นี่ทางเขานี่บ่
บอกว่าคุณอ่ะมองคนดูคุณอ่ะคนเดี๋ยวไปเขียนให้เลยคนเปล่ายังอยู่ไปเขียนให้เขียนให้เขียนให้
อืม เออ อ๋อเขียนให้เลยเขียนให้เลย
เขียนให้ทุกคนเลยเป็นแผ่นกระดาษใหญ่ๆของเขาตรงซึ่งแดงแปดหนึ่งหกแปดสามสามหก
อ๋อ แปด แปดหนึ่งเขียนให้ทุกคน
แมน
แปดสามสามหก
ย่างของน้ำเนี่ย
อืม เอาหวยบ้านนาเลิงมาเลยดิ หกเจ็ดเก้า
ข้างล่างไง
หกเจ็ดเก้าข้างล่างหนึ่งห้า
เออมันถือข้างล่างงวดที่แล้ว
นั่น คือ
งวดที่แล้วมันออกเพิ่นให้ เพิ่นให้เก้าสอง
ชื่อของปูนั่นนะ
สองเก้างวดที่แล้ว
อืม
ตรงกับปูอันนั้นปูมันปูปูสองดาว
ได้เท่าใดแล้ว
เอาหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเจียวของไผ
แท้
สิบเมกดินี่เออ เร็วบอกระเบิดเสือ
ได้สิบสองหนึ่งนี่
อืม
ปูอยู่บนให้สิบเจ็ด ปูนี่กันแม่นให้สิบหกสิบแปดแม่นบ่
อุบลเด้
ปูอยู่บนทางพูน
มาใส่อีก
ศรีสะเกษ เออ อันเพิ่นก็ให้หนึ่งเจ็ดข้างล่างสามแปดแปดข้างบน
จะแล้วตัวนี้ ห้าสิบแล้ว นี่หอยยังเนี่ยมันดูคอเลยมันทู่
มานั่งคุยกันอยู่นี่ค่ะท่านผู้ชม
หัวหน้า
โอ้ยนี่แหละ
งวดนี้ล่ะเพิ่นให้สามแปดแปดกับหนึ่งเจ็ด
สามแปดแปดกับหนึ่งเจ็ด
แม่น อีกอาจารย์หนึ่งอยู่พุ่นเพิ่นให้หาหนึ่งก็เข้ากันอยู่
ไอ้ไอ้อาจารย์พวก
หนึ่งหลาย
คือบ่ถือมันเขาเจ้าดอกตามงวดหรอก
ซื้อทุกอาจารย์นั่นล่ะบ่ถูกให้มันหูไปเนาะ
ว่าจะบ่ซื้อ
ซื้อซื้อ
ค่ะท่านผู้ชม
ซื้อหมด ซื้อหมดทุกหม่องเฮาไปหยังเฮาก็ไป
<laughs> พุ่นน่ะ รถก็บ่ทันหนีซื้อเบิดคู่หม่องซื้อเบิดคู่หม่องจังมีอากาศ
ทางเดียวเนาะ
เติมได้
ถูกโอกาสถูก
สิบเมกนะเปลี่ยนเลยเออ
<laughs>
เดือนนึงเดือนรายเดือนเดือนนึงสามร้อยสี่สิบสองคน
ปู่จะกลับแล้วบ่คะ
เห็นมันออกไล่คู่มือเลยนำมาเบิ่งซื่อครับ
อ๋ออยากรู้อยากเห็น
ผู้มาใส่ครับ
จากหนองคายติ
หนองคาย
จ้า
อ๋อครับ
ออกคู่มือก็อยากเห็นเนาะก็อยากรู้เนาะ
เห็นในโทรศัพท์
อยากมาเบิ่งบารมีเพิ่น เอาค่ะท่านผู้ชม
เนี่ยจะคลิปแม่ก็ลงอัดไลน์ฮะ
เอาหวยบ้านนาเลิงเด้นี่
แม่นบ่
บ้านนาเลิงได้มาหกเจ็ดแปด กับอัน หนึ่งห้า
เฝ้าเว้าสิถามอยู่
มักที่หนึ่งห้าแต่ที่แรกพุ่นนะ
เดี๋ยวอัดคลิปลงเฮาเดี๋ยวตอนนั้นเรื่องกัน
อืมโอเคท่านผู้ชมขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะ เบิ่งการทำงานของเฮา
แค่ซองเราเนี่ย
กับหวยหวย
ลำบาก
นี่ซอง
ตะเคียน
ปานใดเพื่อท่านผู้ชมเนาะ
อันนี้ช่องช่องแป้งก็จะลงต้องสัญญาณช่องแป้ง
อืม เพื่อท่านผู้ชมได้มาก็ต้องโหลดลงมึงด้วยอยู่น้ำเสาไฟไปด้วยตีบตากแดดเหี่ยย่อยเหี่ยยังล่ะนี่ ยังบ่ทันไปไสอยู่ เฝ้าลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะสีนก Channel ฝากติดตามเด้อค่ะเด้อกับพหัส Channel เห็นความลำบากของเฮา เพื่อท่านผู้ชม
บ่อยากเบิ่งก็ต้องเบิ่ง
ว่า
อยากเบิ่งก็บ่อยากเบิ่งก็เบิ่ง
อย่าว่า
บ่อยากเบิ่งช่องพหัสก็มาเบิ่งช่องสีนก
นั่น เออ
อืม
นั่นนั่น
ก็ได้
บ่อยากเบิ่งช่องพหัสมาเบิ่งช่องสีนกก็ได้ว่าซั่นเด้ อันนี้ว่างใดอยากเบิ่งก็เบิ่ง
อยากเบิ่งก็เบิ่งบ่อยากเบิ่งก็ต้องเบิ่ง
เออ
ไม่ใช่ต้องพูดว่าอยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อ
<laughs> นั่นโอ้ ย นี่ล่ะให้เว้าใหญ่หลาย
รถมาแม่คนเด้อ
อ๋อ
เขาบ่ได้ก็บ่เขา
มันบ่มีทางเข้าเข้าแล้วเจ้าสิออกบ่ได้เด
จอดนี่แล้วก็จะจอดนี่แล้วเนี่ย
้ อืม ถอยหลังก็ได้ค่ะ <laughs> เจ้าเข้ามาแล้วเจ้าก็สิออกลำบากอะจอดอยู่
ใครอยู่ขั้นหน่อยอยู่ขั้นอยู่
จอดอยู่ไว้นอกดีแล้ว
ใครอยู่ขั้นหน่อยอยู่ดอก
<laughs> เข้ามาออกยาก
ขั้นบ่ใหญ่ดอกบ่ยากดอก
ได้สี่หมื่นห้า
หึ
คลิปวังเว้ากันอยู่เรือน
อันใด เหรอ
แต่ว่าคลิป อั่น
อืม
ปู่บอกเลขยายเดือนน่ะได้แสนหนึ่ง
อืมได้เงินเท่าใด หึ
ได้เท่าใดบุ
เดือนนั่น คลิปนั่น
เจ้าเข้าไปเบิ่ง
แสนหนึ่ง
คลิปอยู่
อืม โอเคค่ะท่านผู้ชม
จอดเนี่ยทางโค้งจอดในทางโค้ง
โอ้เพิ่นให้เฮาหลีก
จอดทางโค้ง
เพิ่นให้เฮาหลีก จอดใส่ก็สร้างเพิ่นเถอะ เออ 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 จอดใส่ก็สร้างเพิ่นเถอะ <laughs> คนลังเข้ามาเรื่อยๆเนาะค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศแหละ
ที่หาเนี่ยมีทางจอดที่หนาหน้ารถกระบะ
อืมแม่นอยู่
จอดทางโค้งเดียวเลยเดียวเลย
อืม จอดนี่ละ อืม โอเค ขอท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะเด้อเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งแล้ว กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเฮาแหน่ ขอขอให้ท่านผู้ชมโชคดีหวยบ้านนาเลิงหนึ่งห้าข้างล่าง ข้างบนหกเจ็ดเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีนะคะ ที่ไหนดีที่ไหนเด็ดพิจารณาเอาซื้อตามกำลังเจ้าของ